สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของอ้อนี้ มันคือดอกสวยๆของหญ้าคมใบบางค่ะเพื่อนคะ ดอกของเขาใกล้แก่แล้วค่ะแต่ยังไม่แก่จัดจะเป็นช่อสวยๆสีน้ำตาลเข้มนะคะใบเรียว ยาวเป็นใบเตยเชียวค่ะเพื่อนๆเวลาที่เราสังเกตลำต้นของหญ้าคมนะคะเพื่อนเขาจะมีลำต้นที่เป็นทรงกลม กลมเรียวยาวสวยปลูกประดับนี่แบบ สวยโคตรๆนะคะเพื่อนๆมาดูต้นนั้นกัน ถ้าปลูกประดับนี่คือสวยมากๆถ้าเราเปรียบเทียบกับต้นพันธุ์ของหญ้า ตะกลับ ตัวนี้ก็คือกกสามเหลี่ยมเล็กหรือเรียกอีกชื่อว่าหญ้าตะกับเห็นดอกเป็นแบบนี้คือดอกเขายังไม่แก่นั้นเพื่อนเป็นดอกอ่อนๆ